วันที่หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย เฮ้ยที่ไหน เกิดอะไรขึ้น ฉันตื่นมาที่นี่ได้ยังไง เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ยฉันจำได้ว่าฉันขับรถมาอยู่ดีกว่า ทำไมอยู่มาที่นี่ได้ล่ะ เฮ้ยต้องเป็นตอนนั้นแน่ๆเลยที่ขับชนมาแล้วเจอหมาดักหน้ารถและไม่กูก็เลี้ยว แล้วจากนั้นก็ไปชนแล้วหมาก็ฉี่ติดตัวกูเฉยเลย อะไรนะหมาฉี่เหรอเอาละครับก็ขอสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมแอลเศร้าเกมเมอร์กับ
อันว่าครับผม
และ
ฟาดกับผม
สองคนนี้จะเป็นพิธีกรให้เรานะครับผม และก่อนอื่นเลยนะเกม Granny เนี่ยก็เป็นเกมที่ก็สนุกอยู่นะ
หลอนๆเด้อ
ซึ่งภารกิจของเรา
จึงจะมีย้ายโลกจิตอยู่นะครับ
ซึ่งภารกิจของเราคือออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้ภายใน5 วันก่อนอื่นเลยในกล่องมีอะไร มีอะไรมีอะไร ไม่มี ไม่มี นี่
เฮลมีว่ะ
ออกจากบ้านหลังออกจากบ้านหลังนี้ซะ โว้ย เฮ้ยเดี๋ยวเปิดประตูหน่อยสิเปิดประตูหน่อยสิ
เกี่ยว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรอย่างดีครับ
เปิดเสียงดังๆหน่อยจะได้ยิน
ต้องไปทำลายนั่นไอ้หลุนนะ
คุณยา เรื่องไหนคุณยาล่ะ
อยากเห็นคุณยายไหมครับทุกคน
ก็ต้องไปทำ
แก้วแตกผม
แก้วแตก
ปิดประตูก่อนปิดประตูก่อนปิดประตูแล้วก็
เออ
ทำตัวเลยแล้วตัวเลยแล้วไม่ทันแล้วหลบหลบ
ไม่ทันเลยหลบหลบหลบครับ
อันตราย มันจะมาหรือยัง มันอู้มันเข้ามาแล้ว
อูมาแล้ว
มันเข้ามาเลยครับ
นั่นไงล่ะขามัน
ไงนั่นเลย
นี่แหละครับไททัน Granny ไม่ใหญ่ชิบหายเลย
ใช่ ซึ่งถ้าวันแรกมันก็จะยังไม่ก้มมามองเรานะครับแต่ถ้าวันที่สองที่สามแล้วล่ะก็
ยากชิบหายเลยเว้ย
ใช่
มันไปละ
แบลกไอ้เนี่ยโง่ กูอยู่นี่ กูอยู่นี่ อยู่นี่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  แม่งมันหาเลย
โอ้ยาเก้งมาเถอะรีบออกไปจากที่นี่กว่า
โคตร ใช่นี่นะภารกิจเราคือออกจากที่นี่นี่นะ
ใช่
คงต้องรีบแล้วล่ะ อันนี้คืออ๋อ option เหรอไม่ต้องไม่ต้องรอมันออกไป เราจะออกจากที่นี่ได้ไงเนี่ยเหรอรอยาย Granny ไปก่อนซิ ออกเลย ตามมา
อ้าวคุณฟ้าไปไหนอ่ะ
โอเค Granny เฮ้ย
เฮ้ยมาโจนั่น
วางกับดักทิ้งไว้ซะด้วย
ไอ้โง่เอ้ย
หันมาดูหน้าผมหน่อยสิหันมาดูหน้าผมหน่อยสิหันมาดูหน้าผมหน่อยสิหันมาแล้วหันมาแล้วแบะ แบะ ในห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า
เกนนี่มันโง่จริง
โอ้
ไอ้ชิบหาย
โอ้ยแก้วเอา เอาแล้ว
เอ้ยเราไปประตูปิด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 ประตู ปิดตู้ไม่ทัน ชิบหายเอ้ย
ตายเลย
วันที่สอง อุ้ยน่ากลัว
กลับมาอีกแล้ว
ผมมันยากจริงๆนะผู้ชมคือต้องไม่เข้าใจไหมมือผมมันไม่ไหวบอกกับเรื่องแบบนี้
เดี๋ยวเกมนี้เขามีกี่วันเหรอ
ออกไปออกไปมี5 วัน
อ๋อโอเค
อยู่ไหม ไม่อยู่
เกมนี้มีอยู่
อยู่
เข้าไปพวกนี้
นี่ไงผลักซะ ไม่มีอะไรผลักเฮ้ยใจ
เอฟเอ้ย
ตกใจหมดเลย
เฮ้ยท่าไม่ดีแล้วนะครับ
เกมนี้อยู่ไหนวะ มันมาแล้ว
มาแล้ว เอาไงดี เอาไงดี
มันจะมีอีกประตูเห็นอยู่นะ
คุณอยู่ไหนฉันก็อยู่นี่ไงไอ้โง่
เออ
ไปเลยไปไกลๆเลย มันไปแล้วเราไปกันเถอะไปแล้ว
โอ๊ย
เอาอีกแล้ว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 ใต้เตียงใต้เตียง
แล้ว
เฮ้ย
เกมนี้มันเป็นสิ่งที่อันตรายมาก
ใช่ใช่ นี่มัน
ถ้าคุณเห็นผมคุณก็มาหาผมสิ
ใช่
ไม่เห็นนี่
จะโรคจิตไปไหนวะเก่งแต่ปากนะเกนี่นี่
โอ้โหวางกับดัก
โอ้มาวางกับบัก
อยู่ใกล้ๆเลยสินะ อยู่ใกล้ใช่ไหม
ว้าว
ว่าแล้วเชียวกูว่าแล้วเชียวกูต้องทำอะไรตกสักอย่างเปิดประตูหน่อยเปิดประตูหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อันตรายว่ะลบก่อน
โอ้ย
มันเห็นผมไหมไม่ผมไหม
มาเลยไหมมาเลยไหม
มันเห็นด้วย
แล้ววันที่หนึ่งมันยังนิสัยดีอยู่แต่เมื่อวัน
วันที่ 3มันเห็นกู มันเห็นผมแล้วว่ะ เฮ้ยเอาไงดีวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วันที่3แล้วไงตัวแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยว
เอาละ รอบนี้งั้น ทิ้งแม่ง
ไปเลย
มาเลย
เฮ้ยมันก้มดูได้นะเว้ย ยายนี่มันดูระวังระวัง
สวยแล้วยานี่มันโหดขึ้นมาก ไม่มีเหรอ
เฮ้ยเรายังไม่ได้ลงไปข้างล่างเลยนะ
ออกมาแล้ว
ยังไม่ลงไปข้างล่างเลยเหรอ
ใช่ไม่ได้
แล้วไม่เตือนผมเลยอู้ยาก
โอ
เดี๋ยว
ชิบหาย
้ย
ข้างล่างมันมีอะไรมั่ง
ไม่ได้ลงข้างล่างก็จุกนะครับ
วันที่4นี่กูตายแบบโง่ๆเลยเหรอเนี่ยผมจะต้องเล่นนานที่สุดท่านผู้ชม
แต่ถ้าเราตายวันที่5แล้วก็ยามจะทำอะไร
เฮ้ย
มีโอกาสแค่5
ลูกกินบ้าง
อะไรเนี่ยเลือดเต็มหน้าฉันเลย
วัน แบบนี้ผมต้องรีบแล้วล่ะรอบนี้ผมจะเล่นแบบฉลาดชาญฉลาดนะฮะ
ใช่ต้องใช้สเต็ปจุก
เก็บมา เปิดประตู เปิด ปิดประตูประตู
เอฟ
ปิด drop เลย อ้าว เรียบร้อยแกนี่มาเลยมาเลยอย่าเห็นหน้าแกนี่หน่อยอย่าเห็นหน้าแกนี่อย่าเห็นหน้าแกนี่แล้วมาเลยมาเลย
ถ้ามันเปิดขึ้นมานะเว้ย
มันเปิดไม่เป็นละผมรู้มันโง่ มันโง่อาจารย์ ไม่ต้องเข้ามา ไม่ต้องเข้ามา
ยัง
เอ้ยหยอกหยอกหยอก
อยากกินอยากกิน ฮึ อะไรอ่ะ
มันไปยัง
ไม่รู้สิ ฉันก็ขึ้นไปดูตรงนี้ ไปแล้วนี่หว่า
ไม่ม
แล้ว
ี เปิดตู้ไปหาไม่ได้ว้าวมา
ทำความรู้จักกันเลย
แล้ว ทำความเฮ้ย ทำไมมันโง่จังเลยวะเนี่ย
เออฮะมันไม่เย็นที่นี่หว่า
ใช่ มันโง่
ภารกิจของเราก็คือ
นั่นไงชั้นล่างมีประตูเอ้ยกับดัก
ทางนี้ เอ้ย เกือบไปแล้วไงเกือบไปแล้วไง
เกือบไปแล้วไง ใช่ใช่ ใช่
ข้างล่างมีประตูอยู่นั่นจะเป็นประตูทางออกไปแต่เราไปตรงนี้ไม่ได้เลยไง
ใช่
ต้องไปต้องไปไปได้ไปได้ไป
เอ้
เอ้ยไปได้ไป
ได้
ยไปได้
ได้
ตรงนี้มี
อย่าโง่เออ
ดันไปดันไปดันไป
คิดว่ากับดักเกนนั้นจะมาทำอะไรพวกเราได้วะ
ดันไปเลย
อ้านี่
ดันไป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 ทางนี้เลย ชิบหายแล้วกูติดผมติดท่านผู้ชมผมติดท่านผู้ชม
เดี๋ยวกูจะมาไหมนะ
หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนเอ้ยมันเห็นเราแน่ๆเลย
มันต้องเห็น
โอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว
เราต้องตาย
รอด
มันเห็นเรานี่
ต้องแอบก่อนนะผู้ชมรอบนี้ผมต้องเอาจริงนะผมจะเล่นไม่ได้ ผมตายรอบนี้ผมแพ้แล้วล่ะ ไปทางไหนนะคุณ คุณนี่ ผมจะไปทางไหนดีล่ะ
มันดักหน้าประตูนี่หว่า
คุณนี่รีบไปเถอะ ผมต้องไปทางนั้นนะคุณนี่
เออ
คุณยายขอบคุณคุณยาย
แล้วเราจะไปยังไงล่ะ
รอ เนาะ
ขึ้นไป
อ้าว
โอ้ยโอ้โห
อยู่ตรงนั้นเลยวะเอ้ยเอ้ย
อยู่นั่นเลยเหรอ ไม่ทัน
ตาย
นี่คือวัน
ไม่รอด
แล้ว
โอ้โหเราคงจะรอดไม่ได้เลยนะครับ
ช่วงสุดท้ายแล้ว
เราคงจะจบตรงนี้ วันสุดท้าย
อีปีที่แล้วเรารอดหรือเปล่านะ
จำไม่ผิดเราก็ตายนี่
ไม่รู้ ใช่
ตื่นกลับมาแล้วโอ้ยังมีโอกาสนะทุกคนมีโอกาสอีกหนึ่งวันวันสุดท้าย วันนี้ข้าต้องรอด ข้าต้องรอด
ใช่ ไม่รอดก็ตาย
เหมือนเดิมวิธีเดิม
มันน่าจะไม่เห็น อย่ามาจ้าอีนะเจ้าเกนนี่
drop เลย
มันชอบติดแบบนี้เลย
โอ้
โอเคมารออยู่รออยู่
อยากเห็นหน้าเกนนี่เหลือเกิน
ใช่ เคนนี่มันจะทำอะไรเราได้มากวะ
คุณยายกำลังมา เปิดประตูมา อาจจะเฮ้ย
มาแล้วต้องแอบ
เข้ามา
แล้วก็ เอฟต้องเอฟ
ต้องย่อต้องย่อ
ไอโยสายโยสายโย
พูดอะไรกันสักหน่อยสิคุณแกนี่
ไหนลองไปดูมันดูหน่อยมันยัง
คุณอยู่
โอ้ยพูดถึงก็มันพูดเลยนะเนี่ย
Where are you เหรอผมอยู่นี่ไงครับจะถามที่อยู่ว่าไปทำไมคุณก็รู้ว่าผมอยู่นี่ คุณแกนี่
โอ้ย
มีกับดักซะด้วย
ว้าย
มันรู้ที่อยู่เรา
เราไม่รอดเราไม่รอด
ไม่ได้เราไม่ได้เรา
ไม่รู้
โอ้ยถ้าเล่นมัน
ทำไมเป็นงี้อ่ะ
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น มันจะทำอะไร
ตื่นขึ้นมาเอ้ยปืนแตกเหรอปืนแตกแปลว่าอะไร
มันจะฆ่าเรา มันจะตบเรา
คุณแกนี่อย่าที่นี่ที่ไหนเกิดอะไรขึ้น
มันจะตบเราใช่ไหม
มันจะตบเราเหรอ
เฮ้ย
มันจะตบเรา
อะไรวะนั่นเฮ้ยอันนั้นอะไรอะเฮ้ย
มันจะตบเรามันจะตบ
อุ๊บเหรอ
อย่า
เรา
หันไปอีกทีไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ยังไม่มียังไม่มี
ฮะเดี๋ยว
อย่าตบอย่าไม่เล่นไม่เล่นครับไม่เล่นนะไม่เล่นนะ
อย่าตบคุณยาย
อย่าตบ
คุณยาย
ไม่เล่น
คุณยายอย่ามาลูกจิต
ขอ เอ้ย
หัวที่กับ
เออ
หัวที่กับ
game over มา วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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  ผมจะไม่อยู่กับที่
เปิดประตูแล้วครับ
ชิบหายแล้ว
เสียง
เอ้ย
ไปเลยไปเลยวิ่ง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 
เมื่อตะกี้นี่ถูกยายตบตายตอนนี้จะโดนอะไรอีกนะ
เจนี่จะตามมาไหม
จำได้ว่าผมเคยเล่นมันจะมีอยู่ตอนนึงที่ยายขี่รถชนผมก็ไม่รู้ทำไมยายมันขี่รถเป็น
เฮ้ยลงด้านล่างได้
เกิดอะไรขึ้น
ย่อ
สายย่อครับ
นี่เจนี่เข้ามาเลยเพราะว่าเจนี่มันหาไม่เจอหรอกครับ
จะมาหาเจอก็อีกเรื่องเลยแหละ มันไม่ลงมาเราเดินทางต่อดีกว่า
ผมเรียกมัน ที่ไปต่อเป็นต่อ
มันจะมีอะไร
เสียงใกล้ๆเลย
เสียง
นี่มัน
แล้วมา
โอ้
โดนแน่
ทีนี้เรากลัวแล้ว
มันจะมายังไงดูก่อน
มันจะมาด้านหลังหรือเปล่า ด้านหลังนี่คือตาย
ด้านหน้าก็คือ
มันอาจจะมาตัวที่เราไม่รู้ตัว
มีอยู่สองทางมันมา
เรากลัวไปเลยเจนนี่
มาแล้วชัดเจนโอ้โหเรียบร้อย โอ้ดีนะมันโยกไม่เป็น
หัวติด
มันเห็นเราแต่มันมาไม่ได้คุณผู้ชม
หัวติดครับผมหัวติดครับผม
โอ้ย
พยายามมาพยายามมา
ก็มาดิครับ
อยู่นี่ครับเจนี่หัวติดดิครับเข้ามาไม่ได้ดิครับ
เป็นไททันนะดิครับ
มาครับผมเจนี่ผมรอคุณอยู่ครับ เอ้าคุณหนีไปเฉยๆแบบนี้เลยเหรอครับ
มันไม่ดีนะครับนี่มันนิสัยคนขี้โป๊ดนะครับ
ไปกันต่อเถอะ ไปกันต่อไปกันต่อ
เออ
ดันหน่อย
ทำไม
ดันหน่อยแล้วก็หนี
เฮ้ยไหนรถ
เฮ้ย
อะไรเนี่ยเข้ารถไม่ได้
เอ้ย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 ในรถในรถ
โอ้สตาร์ทเฮ้ยมันสตาร์ทได้นี่หว่าโอ้
สตาร์ทไม่ได้
โอ้ยมันเปิดประตูรถเลย
ยากจริงๆรอบนี้ไปหารถเลยไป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 
มันเปิดแล้วก็บอกมันด้วย เปิดประตูได้ไหม เปิดได
แล้วก็วิ่งเลยแล้วก็วิ่งเลย
้
วิ่งเลยผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
โอ้เออ
เออ
เออติดกล้องไว้กับดัก
เฮ้ยมีกับดัก
เรียบร้อย
มันน่าจะไม่รู้
สตีฟนี่คือจบกับดัก
เพราะกับดักนี่มันวางไว้ เราไปต่อไม่ได้แล้ว
มันต้องมีวิธี
ยังไงดี
มันอยู่ใกล้ๆ
มา
รีบไปดีกว่า
โอ
รอดจากกระดับมาได้
้มีทางอยู่
พอมีวิธีออกเฮ้ยตรงนี้มีอะไร พอมีของ
ฮะ
กุญแจรถกุญแจรถ หยิบมาขอบใจกุญแจรถ มีอะไรเปล่าไม่มีไม่มีรีบไปรีบไปรีบไป
โอเค
มีกุญแจรถท่านผู้ชม
ใช่
เราน่าจะหนีออกไปได้ด้วยรถได้
ด้วยมันไม่ใช่กุญแจรถนี่หว่ามันอาจจะเป็นกุญแจไขประตูก็ได้
ไม่รู้สิแต่ได้กุญแจมาแล้วอาจจะเป็นกุญแจรถก็ได้ รีบไปก่อนรีบไปก่อน มันคงจะไม่มาหรอกนะ
ใช่
รีบไปรีบไปชิบไปเลยไปเลยไปเลยไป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 
วิ่งไปเลย อุ้มโอ
โอ้ย
ชิบหายเอ้ย
โอ้ยยายนี่มีเสียงอะไรนิดนึงนี่ โอ้ดีจังเลย
เอ้ยเข้ารถเลย
เปิดนี้ได้ด้วย
ด้วยมันต้องมีน้ำมันด้วย
เข้าไปได้
โอ้ไม่ได้หรอ
สตาร์ทไม่ได้
มันต้องมีน้ำมัน
มันต้องมีสักวิธีสินะ
เฮ้ยมีประตู
ดูนั่น
ผมจะหลบ
กุญแจนี่มันอาจจะไขประตูนั่นก็ได้
รีบเข้าไปรีบเข้าไป
เฮ้ย ปิดก่อน
ปิดก่อนลองเรียกมันมาเรียกมันมาไหม
หรือว่าต้องขังมันในนี้ปะไม่รู้ดิ
เรียกมา
มา
นี่เรียกแล้วแล้วก็เก็บกุญแจมา ดูหน้าขอดูหน้าหน่อยกันนี่ มาหาผมหน่อยมาผมหน่อยผมต้องเรียกคุณไว้เป็นกับดัก เราจะหนีกันนี่ไปได้ จะมาไหมมาจริงๆด้วยเฮ้ย
รู้ทันเราปะวะ
อันเลย
ไม่ทันโอ้ย
รอบนี้เรารู้ที่อยู่ของกุญแจแล้วแต่ปัญหานะยังไม่ได้อยู่ตรงนั้น
หรือว่าเราต้องรอให้เจนนี่เข้าไปในห้องนั้น
ผมว่าไปที่รถก่อนดีกว่าเห็นอะไรบางอย่างแล้วหลังนี้เห็นอะไรบางอย่างขอเข้าไปหน่อย เฮ้ยเห็นโอ้โห มีหนทาง
เฮ้ย อะไรอ่ะ
นี่อะไรเนี่ย
เฮ้ย
อะไรเนี่ยฮะ
คืออะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวต้องเจนนี่
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ย
ก่อน
เกนี่นี่วะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือของรักเจนนี่ก็เป็นได้
ใช่
เราต้องออกไป
รูปภาพยิ่งรูปภาพมีของรักของเคนนี่เลยนะเว้ย
ลงไปดีกว่า ลงไปกันเถอะเอาติด โอเคเดินไปเลย มันคืออะไรเราต้องลองดูให้ได้ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะลองไปใช้ดูแล้วกันนะประตู โหเปิดได้ด้วย แล้วในนี้มีเลือด
อะไรอะ
รีบไปละ ด้านล่างมีอะไร ฮะ
กลับมาห้องเดิมหรือเปล่า
ด้านหลังมีอะไรเอ๊ะนั่นมัน
เฮ้ยมันเก็บได้
มันอาจจะเปิดได้ก็ได้
เฮ้ยอะไรอะลองชี้ไปที่ตะปู
เฮ้ย
ลองชี้ใหม่ด้วย ก็ต้องการเซลไรท์เหรอคืออะไรวะ รีบไปดีกว่า อันตรายอันตราย มันมีประโยชน์อะไรกันเนี่ย ผมต้องรีบเอาไปใช้ดูก่อนแล้วกัน รูปภาพ
นี่ไงรูปภาพของ
เฮ้ยนี่มันรูปภาพของรักของเคนนี่นี่หว่า
เฮ้ยอันตรายเว้ยแถวนี้ ต้องรีบไปฮะท่านผู้ชม
เออ
เสียเวลาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้แล้ว ต้องรอไอ้เกนนี่เข้าไปในนี้ให้ได้ ไปในประตู
ต้องมีสักวิธีสินะ
เฮ้ยมันมีที่ล็อกด้วยเมื่อกี้ใครเห็นมั้ง
มีกุญแจอยู่นี่
เฮ้ยนี่มันกุญแจเลยนี่นะ
เฮ้ยเฮ้ยทีนี้ไปแอบในรถเลยไปแอบในรถ
เรียบร้อยครับเรียบร้อยต้องแบบในรถ
ไม่ครับมีวิธีอื่นอยู่ มีวิธีอื่นอยู่
โอ้โหแอบในตู้เป็นจ้า
กุญแจไว้ทำอะไรเราต้องไปดูนะชั้นบนอาจจะมีอะไรก็ได้ ก็เลยคือ
มันน่าจะเดินมาอยู่
เกนี่จะมาไหม กำลังเดินลงมาได้ยินเสียง
นั่นไง
นั่นไง ลงมาแล้ว มาโน่นแล้วหลบก่อนขึ้นดูหลบหน่อย
นั่นไง มันน่าจะเข้าไปในห้องนั้น
หลบแล้ว มันดูอยู่เปล่ามันอยู่หรือเปล่า ขึ้นไปดูหน่อยไม่เห็นไม่เห็นใคร อยู่นั่นไงอยู่นั่น
เปิดไป
อย่ามา
มันกำลังจะขึ้นบันไดกลับไป
ขึ้นดูหน่อยเฮ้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 ย โอ้ วางกับดักไว้ด้วย
วางกับดักไว้หน้าห้องเลยเว้ย
ลำบากผมอีกแล้ว ลำบากผมอีกแล้ว
ไปแล้วเอ็นหัวขี้
เอาไงดีวะผมก็ต้อง
ขึ้นบันไดกลับไปไม่ได้แล้ว
เฮ้ย ช่วยด้วย
ไอ้เกณฑ์ ไอ้เกณฑ์หัวขี้ไอ้เกณฑ์นี่หัว
เฮ้ย เหนื่อยจริงๆเลยท่านผู้ชมรอบนี้ผมจะออกยังไงดีล่ะมาเอากุญแจแล้วก็ไปข้างนอกกันยันหรือ เป็นความคิดที่แย่สิ้นดี ไม่ วันนี้ต้องทำได้ว่ะ ตื่นมาใหม่
วันที่ 4แล้วนะเอ้ยวันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รอบนี้ผมจะวิ่งแบบอย่างเดียวจะไม่แอบเด็ดขาดผมจะวิ่งหนีแกนี่จน สุดล่าฟ้าเขียว ก็ต้องหนีไอ้บ้านี้ได้
ใช่
เฮ้ยมันมีอีกห้องนะถ้าคุณสังเกตเห็นได้ดีๆ
เหรอ วิ่งหนีสุดล่าฟ้าเขียวเลยจ้า
โอ้ย
ไปหยิบกุญแจแล้วก็วิ่งไปเปิดประตูกันฮะ ในประตูจะมีอะไรสักอย่าง
ทางไหนแล้ววะ
ทางนี้
ไหน
มันตามมาแล้ว ผมจะไม่ยอมให้มันตามมา ผมว่าผมจะล่อมันอยู่ห้องนั้นนะ
ก็ตามมา ไม่เจอ
ไปวิ่ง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 
เฮ้ยตรงนี้ มีอะไรบางอย่าง
เอ้ย
โห มีอะไรเนี่ยเห็นไหม เขาเขียนว่า อะไรผมอ่านไม่ออกท่านผู้ชมขอไม่อ่านแล้วกัน โยนทิ้งแม่ง
เฮ้ยมันคืออะไร
มีโทรศัพท์ใช้หน่อย คุณต้องใช้ลูเซอร์แล้วแม่งคืออะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน อะไรอะมีทาง
ต้องค่อยๆเดินไปค่อยๆเดินไป มีทางขึ้นสู่ห้องอะไรสักอย่าง ผมจะเอาของไปรวมๆไว้ก่อนแล้วกันนะอาจจะได้ใช้ เปิดประตูได้ ที่มันที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ห้องประหารโว้ย
โอ้โห ลงนี่
ห้องประหารนะ เฮ้ยเข้าไปแอบได้ แม่ น่าสนใจจริงๆเลยที่นี่ เปิดได้ลงไปเลย โอ้อ้าวเฮ้ยโดนขังอ๋อเปล่าเปล่าเปล่านี่มันท่อระบายน้ำนี่อาจจะมีทางออกก็ได้ ใครจะรู้จริงไหม แต่นี่มันไม่รู้หรอว่าเรามาที่นี่ โอ้ ไปเลยเดินไปเดินไป นี่มัน เปิดไม่ได้โอ้ยแย่
อิสระที่แ
ขึ้นกลับได้โอ้
สนหอม เฮ้ยอะไรนะ
ต้องมีวิธีการออกจากที่นี่
มีเสียง
คุณเราต้องใช้ค้อน
ใช่
แล้ว เปิดได้เอานี่อะไรเนี่ย
ก็เห็นคาบเลยนี่หว่า
ห้องนี้คุ้นนะอ้าวเฮ้ยห้องนี้ เราเคยมากันแล้ว เราต้องใช้ค้อนว่ะที่นี่มันมีค้อนหรือเปล่า มันต้องมีวิธีการใช้ของแต่ละอย่างนะท่านผู้ชม เราไม่ค่อยรู้เลยว่าต้องใช้อะไรยังไงบ้างท่านผู้ชม
โอ้โหมันอยู่แถวๆนี้เนี่ยเสียงชัดเจนมาก
ใช่
นั่นไงเราเข้าไปทางนี้
แล้วต่อไปเราก็ต้องไปที่โรงรถ
เฮ้ยเปิดได้ ต้องใช้กุญแจเอา
กุญแจอันนั้นแน่นอนที่เรามีอ่ะ
ลงไปกุญแจกัน
ใช่ อาจจะเป็นกุญแจนี่แหละที่เป็นกุญแจรถ
ไม่ใช่อันนี้กุญแจอยู่ไหนวะ
ไหนวะเฮ้ยกุญแจหายอย่าบอกนะว่าเกนนี่
กุญแจ มันจะทำยังไงดีต้องใช้ Energy Pad ยังไงดีวะ แล้วผมไว้กุญแจที่ไหนแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ยหนังสือใช้ยังไงเนี่ย
ใครรู้วิธีใช้หนังสือก็บอกมานะ
สร้างปัญหา ดูทิ้งนี่ไหมเนี่ยนี่อะไรเนี่ยเอากุญแจ
นี่คุณเจ
วิธีการ
เสีย
คือมีวิธีเดียวคือต้องอ้อมโลกต้องหลอก Granny มาเลยไอ้ Granny เข้ามาเลย ผมมาใช้วิธีการมีวิธีการอยู่นะผู้ชม มันกำลังมา
มันกำลังลงมา
เดี๋ยวผมจะใช้คุณรู้ไหมวิธีไหนท่านผู้ชมมีวิธีนะง่ายๆเลย เอ้ย
เฮ้ย
มาแล้ว
นั่นมันก็คือวิธีการจุกนั่นเองครับ
จูแก
ใครเล่นก็จะเข้าใจเอง ว่าถ้าอยู่ในสภาพนั้น
อ้าว
มันมีทางเดียวที่จะ
อุ้ยอย่าพันอย่าพัน
รอดนั่นก็คือ
เจนี่มันเข้ามันไม่ได้หรอกในเนี้ย
เออใช่แกนี่เข้าไม่ได้ โอเคไปกันต่อไปกันต่อ นั่นแหละหลงทาง
มันกำลังตามมา
เดี๋ยวนะเราใช้กุญแจกับเอ้ยตู้เซฟนี่หว่า ผิดทางแล้วท่านผู้ชม ร้อยแกนี่ไปดีกว่าไหม
มันนั่นในหัวโตๆของมัน
ร้อยแกนี่ไปก่อนร้อยแกนี่ไปก่อน
ให้มันวางกระดักว่ะ ไอ้เกนี่ชั่ว
เรารอแกนี่ขึ้นไปก่อนนะ แกนี่ไปแล้วแกนี่ไปแล้ว ใช้เลยใช้เลย ตู้เซฟตู้เซฟ
ไม่ได้ว่ะมันไม่ใช่กุญแจนี่
ไม่ใช่วะ แล้วเราโอเค ด้านล่างมีประตูอะไรสักอย่างผมคิดว่าเราอาจจะไปที่นั่นก็ได้ ผมว่ามีประตูนึงอยู่ใต้ท่อระบายน้ำต้องไปที่นั่นต้องไปที่นั่น ค่อยๆเดินไปก่อน
มันจะใช่เหรอนี่มันกุญแจรถแต่ว่า
มันไม่ใช่กุญแจรถนะมันบอกว่ากุญแจอะไรสักอย่าง ถ้าจะไม่ผิดต้องใช้ประโยชน์มันให้ได้
Granny มันเคยมาห้องนี้หรือเปล่าวะ
สเต็ปจุกนี่หลายคนอ่ะเอาไปใช้ได้นะ
เออเอาแล้ว
ชิบหายแล้ว
ไปแล้วไงอุ้ยนี่เข้าไปในนี้ Granny มาตามมาไม่ได้
นี่เป็นวิธีเดียวนะฮะ คุณฟ้าครับคุณเป็นพิธีกรไม่ใช่เหรอคุณต้องพูดอะไรหน่อยสิ
ใช่ใช่ใช่
พูดดีๆหน่อยครับ เฮ้ยมันเปิดไม่ได้ว่ะ
ยังไงวะเนี่ย
อืม
โอ้ยลำบาก
กุญแจนี่ก็มันไม่บอกด้วยเอาไปเขียนอะไรนี่นะ เกมนี้มันยากตรงนี้แหละครับหยิบกุญแจมาแล้วไม่รู้ว่ามันต้องทำอะไร
ทางนี้ โอ้ยไปไม่ได้ไป
แค่นี้ขึ้นมาได้ไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจว่ะ
โหอ๋อมีตรงนี้ด้วยแล้วแบบในนี้ไม่มีอะไร เฮ้ยออกยังไงเอายังไงเนี่ย
โอ้เอาเลย ไม่ใช่กุญแจนี้
ต้องใช้ค้อน
เออโอ้ย
ลำบากผมทุกที ต้องออกจากที่นี่ไปก่อน แล้วจะต้องขึ้นไปได้โอ้ยหัวคุณยายโอ้ยน่ากลัว
คุณยาย Granny มันน่ากลัวกว่าที่เราคิดนี่หว่า
ใช่
ต้องหาทางออกจากที่นี่ได้ก่อนละ โอ้
มาได้ไงวะมาอะไรวะตกใจหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วสำหรับคลิปนี้ก็พอที่ก่อนเลยกันฮะ
ใช่
สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วกันนะท่านผู้ชม
วันนี้หลับเลยนะ
บ๊ายบาย